นิทานลาวเรืองกบกินเดือนแต่คี้แต่ก่อนฟ้าและดินแมนอยู่ใกล้กันมนุษย์กับสัตว์ได้อยู่ห่วมกันอย่างมีความสุข และสามารถซื่อสารกันได้แต่ว่ามนุษย์เท้าได้สลาดกลัวสัตว์หลายดังนั้นพญาแถนจึงได้ให้มนุษย์เป็นเจ้าแหง่งสัตว์ทั้งหลายและห้องแผ่นดินนิว่าเมืองมนุษย์อยู่มาผดุนเมืองมนุษย์ก็ได้เกิดภัยแห่งแรง ฝนบตกมาได้หลายปีแผ่นดินก็ได้แห่งแรงแตกแหงบ้านเมืองก็เกิดความอึดอยากขาดแขนบมีน้ำกินน้ำใสพวกสัตว์าวาสิ่งรวมทางมนุษย์เท่าก็ได้รอ่าดแต่ความตาย เมื่อเป็นเส้นนั้นมนุษย์จึงได้เฮียกเอาบรรดาสัตว์สวาสิ่งทั้งหลายมาโฮมกันเพื่อปรึกษาหาหรือกันว่าจะเหตุแนวใดกันดีเมื่อปรึกษากันแล้วก็ได้แต่งให้พญากบนำฝูงกบและเขียดขึ้นไปห้องขอฝนนำพญาแถน เมื่อมนุษย์และัรั์สาวาสิงทั้งหลายได้ตกลงเห็นดีกันแนวนั้นแล้วพญากบก็ได้นำพาขบวนกบเขียดขึ้นเมื่อหาพญาแถนอยู่ถึงฟ้าพวกมันได้พากันส่งเสียงห้องดังฟดสนันไปทั่วถึงฟ้าเมื่อนั้นพญาแถน ได้เห็นฝุงกบเขียดขึ้นมหายางหลวงหลายก็ได้ถามว่าพวกเจ้าพากันขึ้นมาหาเฮามีเหตุอนันใดนออพญากบก็ได้ตอบว่ากาบทูลพญาแทนเดี๋ยวนี้อยู่ในโลกมนุษย์ของพวกเฮาฝนบตกมาหลายปีแล้วขอให้ทานจงชวยพวกเฮา เฮ็ดให้ฝนตกลงไปยังเมืองมนุษย์แดถอนพอเมื่อพญาแถนได้ฟังเซนนั้นจึงเฮ็ดให้เกิดฟ้าฝนตกลงไปยังเมืองมนุษย์ทั้งกลางเวนและกลางคืนจนเฮ็ดให้น้ำท่วมไปหมดบรรดาสัสาวาสิงต้นไม้ใบหญ้า ก็ได้ล้มตายไปกับน้ำเมื่อเปลี่ยนเส้นนั้นมนุษย์จึงได้แต่งให้พญากบขึ้นไปขอความ่วยเหลือนำพญาแถนอีกเถือหนึง่งเมื่อนั้นพญาแถนก็ได้ลาคาญจึงได้ให้ขึ้นว่าพวกเจ้าขึ้นมาหาเห่าเฮ็ดยังอีก พญากบก็ได้ตอบว่าขอการาบประทานอภัยพญาแถนเดี๋ยวนี้น้ำได้ท่วมเมืองมนุษย์จนหมดแล้วขอให้ทานจงซวยเฮ็ดให้น้ำบกแห่งลงแดถอนดังนั้นพญาแถนก็ได้หับสั่งให้ตะเวน เกิดมีสิบสองน่วยและเตือนสิบสองน่วยเพื่อเฮดให้น้ำบกแห้งก่อนทีพญากบจะพาขบวนกบเขียดลงไปยังเมืองมนุษย์พญาแถนก็ได้หับสั่งว่าแต่นี่ต่อไปพวกเจ้าบ่ต้องขึ้นมาลบกวนเฮาอีกเด้อ ในเมื่อตะเวนและเดือนมีหลายหน่วยก็ได้เหตให้เมืองมนุษย์มีแต่กลางเว้นบ่มีกลางคืนเลยยิ่งไปกว่านั้นมันยังเหตให้อากาศห้อนและเกิดไฟไหม้ไปทั่วสรัสสาวาสิ่งทั้งหลายก็ล้มาาย้อนแสงแดดแผดเผา เมื่อเป็นเซนนั้นมนุษย์จึงได้สร้างให้พญากบขึ้นไปกินดวงตะเวนและเดือนเพื่อว่าให้แสงแดดมาแผดเผาเมืองมนุษย์เมื่อเวลาผ่านไปถึงว่ากบจะลงไปแล้วก็ตามหากย้มใดมีโอกาสมัน ก็จะลักขึ้นมากลิ่นเดือนกิ่นตะเวนอยู่ตลอดในเวลาที่พวกมนุษย์เห็นก็พากันห้องโฮฟดสนันบางคนก็เคาะไม้บางคนก็ตีฝาเฮือนบางคนก็ยิงปืนและจูดกระโพกเพื่อให้กบตื่นแล้วคลายเดือนออก นับตั้งแต่นั้นมาผู้คนก็ได้เอิ้นปรากฏการนี้ว่ากบกินเดือน